ว่ามันนี่ว่าแนวบักเปียกมากกันนะ
อย่าเบาเด้อ
เนี่ย
เปิดดากยายเวอร์
อันนั้นพ่อปูกับแม่ยาข่อยสิเข้าใจผิด
พ่อพูดกับแม่ยาใส่
เอากับปูสุวิทย์นี่ล่ะ ขันบ่ว่าขันบ่ว่างานบวชผัวนี่ข่อยบ่มาได้นี่
ป้านาคบริสุทธิ์อยู่ได้ครับ
ฮะ
เพราะนาคเราบริสุทธิ์อยู่
คือฉันตัว ได้กันกับข่อยแล้วเนี่ยล่ะน่ะนะ ข่อยเป็นเมียแล้ว แต่ว่าเราของป้าป้าป้ากระโดดแล้วล่ะป้ากระโดดแล้ว เมื่อนี้กับข่อยกับไม่ได้ข่อยได้ละเป็นผู้เมามุมหมอน
พี่
เออ
พี่ที่ผู้ยังออกนานน่ะ
เออบัดสิเขาบนข่อยก็ยังเกียร์อยู่
พ่อแม่นนะผู้ถือผู้ถือหมอนออกนาคือผู้งามๆผู้ดีๆเสียเลย
เออมันย้ำอย่างที่มันก็เศร้างานเออปลาหมึกปลาหมึก
ที่ซื้อซอยเล่าตี
ว่าได้ขายว่าว่าสิถามเราเบิ่ง เมื่อวานนี่ก็ผิดกันแล้วก็สู้แม่ค้าปลาหมึกกันกับคนเบิ่ง
เป็นอย่าง
เหยียบฉี่ไปท่าสารเขา อันผู้ใดก็ได้ต่อมาเอาพ่อเยนี่ไปไว้ท่าคนหลังงานเจ้าบ่าวแล้วก็จะเป็นจีเล่านี่ไหม เดี๋ยวเออนั่นไม่ละโตนึง โอ้ย
แล้วยืนอยู่หันตะโดนแล้ว
อันไม่ใช่ไหนก่อนว่าได้ยินข่าวว่าสาวหน่อยมาลองมาล่ำซะดิ
เออ จะหันดูอะไรนะ หน้าขาวกูก็ปานสยามดอกเว้ย
เดี๋ยวต่อให้เบ้าจากใจจริงนะต่อบักท้ายกล้อง
แม่ง
อันท้ายซื้อๆกับท้ายต่อยาสะซุ่มแล้วต่อลูกพี่
ภาพผมฉันในทีมงานจูดีไลเนี่ยบ่ธรรมดา
ลางคอยเสียภาพโพสต์ไปมันเฉียดแหล่เขาแหล่เขาแล้วเนี่ย
มันบ่แม่นเครียดแล้วมันบ่ล้างบ่ทาครีมแบบมันนี่แล้ว
โอ้ยผู้ใดมาซื้อชิมมาท่าด่างเดี๋ยวเนี่ย
ขันบ่ใส่ครีมก็ใส่ในสบู่สมุนไพรยิงอ่อนหน้าขาวสวยใสเนี่ย
อุ้ยสบู่อีงอนทาหน้าสวยดีทาหน้าหอมดีถูหีเหม็นคือเก่า
ว้าวไปตัว ป้านเมื่อนี้ก็ใส่ได้ใส่ถุงน่อง
อุ้ยสุรองสัตว์เซ็กซี่ตัว
สวยงามแต่ว่า
โอป้าพ่อ
ได้ยัง
งานเพิ่นเป็นงานใหญ่เพิ่นบวชลูกไส้เพิ่นเนาะ
แมน
ลูกไส้หัวแก้วหัวแหวนของเอ่อ
อีพอสุวิทย์แม่พัดสอน
อีพอสุวิทย์โอ้ยจากอนุโมทนาสาธุการน้ำเพิ่นเพิ่นก็ได้จัดงานใหญ่ขึ้นมาโอ้ยอยู่ท่านสอสอก็มา
สาธุบุญน้ำเพลิน โอ้สวัสดีครับท่านสสครับ
สังกะสีเห็นไหม โอ้
จักสีใหญ่พ่อใหญ่หรอมารถหนึ่งบ่พ่อเนี่ยสามทุ่มจะมาอีกคันหนึ่ง
มารถใหญ่ เพิ่นเก็บบัตรแล้วเท่าไหร่ก่อนนี่ บัตรละร้อย
บัตรละลอยเงินเพิ่นบ่เอาเดี๋ยวเพิ่นยกไข่ทั้งการกุศลหมดเลยแมน
เพิ่นยกให้ทางรัฐอยากให้คนหลายว่าก็สิบอกสูตร
บอกไป
ขายแม่มันหาบัตรลอย หลายอีหลีคนมันมีวาง
มันมาเป็นเสียผ่ามือสองตลาดโลกเกียร์ได้แม่
อันว่าถ้ากับปล่อยเพิ่นเขอมาเลยไม่ต้องเก็บ
เฮ็ดแบบไรสนะ
แต่เก็บเอาบัตรออกคุณ ได้หลายคัก เอามันบ่มีไอ้ตีมายืนเว้าสวนกูอยู่นี่เหรอ ว่าเงินงอกว่ะไล่สวนอีหานพุ่นกองตู้ไข่เฮ่เล่อยู่พุ่น
กล้องผู้คอยชัดแจ้งชัดเจนคืออย่างเดียวดี
โอ้ยตู้ไข่ไล่สวนคนมึงเป็นแสนเจ้าไล่คนคนมึงพอสามคนบ่นั่นเนาะ เงินหลายแท้
แล้วแล้วพวกกล้องหันไปอยู่สิที่ประเทศนี้
แล้วเบิ่งกล่องอยู่ อันพักใต้แล้วก็จักเป็นยังไงแต่ห้องปีนกับแต่มันห้องจัก
พี่น้องก็หัวดีดีกันจังสันบ่ต้องเอาหน้าเอาแตาดากนี่ออกซะเอา
โอ๊ย แห้งซุ่มเขาแห้งแหล่เขาแหล่เขา
บ้านมือนี่มันคือแซนมันคือทรงผมมันคือมาตรฐานแต่ว่าเนี่ย
เอาบ่มาทานนี่แหล้วเนาะ ผัวฝรั่งกับมาเบิ่งได้นางอยู่แก่ไหนพูดอะไร
เอาอันนี้เป็นเก้จีนี่
อุ้ยมันเจธรรมดาเนี่ย
เก้แบบนั้นกันนะ
เมื่อฝรั่งเนี่ย โอ้ยยืนยันเลยเสียขาวๆเห็นปะ
มุ้ยสเปคเพิ่นเลยตัวเนี่ย
จู
ยู
จูจินปิงไปไปบ่
สีส้นแล้วไปกินไปมือมันก็
จูสลีปแอนมาพักจึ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 ก
แล้วก็ยกโป้ให้เลย
โป้
ยกโป้ให้เลย
สีดากระเทยบอก พอเอ้ยได้ยินข่าวว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันปรับปรุงใหม่
ปรับปรุงไหมครับมาตรฐาน
เออยิงไงก็เก่า
ว้ายใส่รถแอร์ล่ะครับ
โอ้ยรถแอร์สี่คันหมดนี่ขี่มาจอดอยู่นี่
แมน จอดปุ๊บเลย
เฮ้ยสี่คันก็เป็นอย่างน้อยคันกว่าขี่แอร์ห้างดีก็จะตาย
รถไม่ได้ครับรถไม่
ไม่เป็นอย่างไม่กับไม่แต่สีเนาะ
<laughs>
อยู่ตั้งเติ้งมาสั่นฝนตกแห้งกับบ่ได้น้ำไหลเสียดังหน่อยมา
มื่อนี้เอื้อนขวดน้ำรถกลับขึ้นสู่งานคือเก่าแล้ว
โอ้รถเจียงเสียง
รถเสียงเสียงขายไปหกมือบางหนึ่งหัน
เออ ว่ามันซีหามือขึ้นหลังไปนี่เกิดอุบัติเหตุหงายเติบเปิบอยู่กลางถนน
แล้วเมียแล้วไม่ได้พักผ่อนจะเถื่ออะไรแล้วเลยนอน
เอาใครบ่เป็นหยังดอกกับเป็นหยังบุญอยู่คนบ่ตาย
เออคนบ่เป็นอย่างบ่เก็บบ่เลือนบุละ
เออบ่บ่มีบ่เหลืออันนี้ก็เกิดเป็นหยังบ่หลายเนี่ย
แมน
ซ่อมสามมือเศร้าแล้วบาดเนี่ย
เรียบร้อยแล้วพร้อมที่สิเดินสายอนุโมทนาบุญ
ปีใหม่นี่พี่น้องก็ระมัดระวังเดินทางไปใจมาใส่
เออฝากบอกบุญฝากบอกพี่น้องน้ำแน่ฝากแทนผู้นำแน่การไปการมาช่วงนี้มันดื่มเหล่าหลาย
ช่วงนี้พี่ เออ แมน
นะครับรถหน้าก็ใส่หลายอันตราย
หัวหลอนไป
ว้าวไปทั่วที่ทั่วแดน
เอาวูมันได้ผัวเด็กหน่อยยังมาเออจะกระเจียวไม่พุทธละ
มันจะแก้กันไปใส่ละบัด
แม่มึงเอ้ยแกกับเสสารมากกลัวเป็นหมาตาย โอ้แกมาพี่ละ มาเบิกซอยข่อยในประยุทธ์เป็นแต่ยั่งไงแต่ไงแต่ยั่งทำบ่
แก้ไป ไม่อย่าง นี่
เบิกลูก
เป็นตาอ่ำบ่ล่ะว่ามันป่วยติ
มันป่วยยังไงมันนี่เด็กผัวมัน
มสาม
เอามันลุกขึ้นดู จับมันลุกขึ้นดูบังง้อ
โอ้ยไข่จนหัวโลกหัวหล่อนเนาะแม่เนาะ
เด็กมาเด็กหน่อยมันที่มึงเป็นอย่างตัวใหญ่
เขียแขน ปานคือสิป่วยแห้งแต่อายุหลายไปไหนนี่
อายุยี่สิบสองปี
ปาดยี่สิบสอง
เออ
ส่วนหกสิบที่ซ้ำใดสนะ
มันจะได้ยีมันจะบอกหัวนิดหน่อยเดี๋ยวนี้มันเป็นจะได้เจ้าเบิ้งซอยข่อยรู้นี่มันป่วยมาตลอดเลยเดี๋ยวนี้กระโซ่กระเซ
มี ป่วยป่วยหลายบ่ล่ะแม่จิเดนี่เอาจังซี่
มึงก็
หาหมอดีแต่ละซอยกันมั้งสันน่ะ
มึงก็ตอบในเพิ่นถามนั่นป่วยหลายบ่
ป่วยผู้เดียว
ว้า
มึงเป็นหนักบ่
บ่ได้ซ้ำเบิ่ง
เออจะไปถ่ายถามแล้วส่งลักษณะส่งสิป่วยหลายอีหลีนั่นล่ะ
เออ
เฮ็ดจะได้จังสิส่วงสิเศร้าล่ะบัดนี้นี่
เอาเจ้าเห็นผู้จักท่านใดพระดีหมอดีหมอดังบ่พอ
ฮะเอาคือว่าไปโรงพยาบาล
คอย บ่ไปโรงพยาบาลคอยไปมาหมดแล้ว
เป็นยังไง
หมอซอยบ่ได้หมอบ่รู้จักสาเหตุ
ท่านไปบัดนั้นกับพิจารณาดีๆ
เออ
ห่วย หาใส่เด้อบัดที่นี่เจจีทั้งที่ทั้งวัดเสาเดียวนี่ก็ดังอยู่เด้
เอาเจจีเช้าเดียว
ว้าย
อุ้ยพาคนไปหาเนี่ย
หลวงพ่อพุ่นเอาเอาเอาเล่าขึ้นไปทั้งพุ่นเอาเล่าขึ้นไปทั้งพุ่นไปไปซวบขึ้นไปทั้งพุ่น โอ้ยเนาะ
โยม
เอา
เรียกพระทำไมเหรอ ใครใครเป็นอะไร
เอาอีก
โอ้ยเลยสิตาย
คลองกันตายกัน เอา
โยม
ไปทางรอดเพราะล่ะ
ฟาดผมจนว่าเหลือจากเส้นบัดที่นี่
เขา เขาตายนานหรือยัง อะไรอีก
พระจอดจัดไม่ได้ใส่บาตรเนี่ย
เอาจะได้ยังว่าพระจรจัดพระธุดงค์
ไม่ใช่
โอ้ยเป็นแต่คือพระธุดงค์อยู่ดอกนาแล้วคือพระสายปลาอยู่
โอ้จะไหนจะวางสั่น
อะไรสายไป
นาแล้วคือลิง
มึงแห่งคือพี่หลอก
โอ้ย
ไอ้แกตายนานเนี่ยทำไมไม่หาหีบหาโลงศพใส่
โอ้ยหลวงพ่อ
อ่ะ
น้องสาวอีจันนี่แหละเขายังไม่ตายเขาป่วย
เปีย เปียไหนน่ะ
ป่วยป่วยไข่อะแม่
โอ้ทั้งทั้งเปียทั้งไข่
โอ้ยทั้งเปียทั้งไข่ยังไงทั้งป่วยทั้งไข่
โอ้ไข้ป่วย
ป่วยเออป่วย
เออ
เอออาตมาหูไม่ค่อยดี
พระจะได้จะมานาเหลียงเถอะ เป็นตลอดบ่
พระเป็นเบาหวาน
เอานี่กลมไปเบื้องนอกพวกขาแน่นอนนะ
เอานิมนต์
นิมนต์นิมนต์ มันยังไม่ตายเหรอ
เออ
ไว้
ไม่อะ
ทำไมไม่หาหีบหาโลงใส่
หาหีพระโลกจะได้คนมาทัดตายแม่
เอาทำไมหน้าตาเหมือนคนตายแล้ว
เอามันลุกขึ้นนั่งให้หลวงพ่อเบิ้งนู้นละเอานั่งพิง
หนู
ฝาพิงแป้นจักบาทเออเอานั่ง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 
หนู เอามา
หัวลกหัวหลอนนี่หลี
หนู ป่วยนานหรือยังหนู
ป่วยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ป่วยเมื่อกี้ ทำไมหน้าตาเหมือนคนตาย ฮะหนักไหม
หลวง
ฮะ
ป่วยหนัก
ไม่หนักไม่ได้ฉันดู
อันนิมนต์หลวงพ่อซองให้เนี่ย
ฮะ
ซองให้เนี่ยค่ะ
ซอง
ซองให้เนี่ยมันเป็นจังไหน
หมายความว่าซองอะไร โอ้
โอ้สมัครลิงสิยอมกินมากระเบาแท้
อันนี้ใคร
มัน
ผัว
มันบ่แม่นจังสัน
โอ้ได้ผัวเด็ก
มันบ่แม่นซองจังสันดูหมดดูหมอดูหมอมีแนวค่าบ่สันเด้
หักไม่ใส่หม้อ
หักไม่ใช่หม้อ
เออดูมดดูหมอ
เอออ่ะ อันนี้มดนั่งเบิ่งก่อนผู้ขา
เออนี่มดนัง
โอ้ เอาแต่งใครขึ้น
เอาค่ายบ่มีดอกสิบอกมองแปลวมองมันมี
มองไหนล่ะ
ลงสี
มันคนละค่ายอันนั้นมันขี้แก
เออจังเอาเนี่ยพอ
วินไหมหนูวินไหม ถ้าวินก็ฮะ วินก็ดมยาไปก่อน
ไม่ยาดมจะไม่ใหญ่แต่บ่เนี่ย
เอ๊ะ ไม่มียังนั่นน่ะ
ฟังหยังล่ะพ่อ
ยาดม
พ่อ มันบ่แม่นยาดมนี่นะ หีกระป๋อง
มึงรู้ดีเนาะ
เอาหักไม่ใส่
งั้นก็กินยา กินยาเม็ดไปก่อน อันนี้ยาแก้ปวด
ยาอีหยังนั่นน่ะ
พาราแก้ปวด
ฟาดว่าเม็ดใหญ่แต่มันจะกินจังไหน
อ้าวใช้สมองหน่อยที่ถ้ามัน มันไม่หลวมปากก็เอามีดมาปาดปากก่อน
ห่วยแท้ที่สิสูบยาไปปาดปากแทนบ่เนี่ย
ฮะ อันนี้ แก้อักเสบ
แม่มึง
แค่ปลากลัวระเบิดปรมาณู
แล้ว ไหนล่ะไอ้
เอานั่งข้างในหักไม่ใช่หม้อให้แน่
นั่งทางไหน
เออ
เอาเถอะมันไม่มีครูมีใครเหรอ
เออจะมาที่ให้ดอกคู่ให้กระไร เอาตั้งสมาธิ เห็นบ่ปู เห็นบ่
บ่เห็น มืดตึบเลย
เอาคือวางสัน
เอาว่านั่งข้างใน
โอ้ยซองดูหม้อนี่แม่
ซองเมือง
เออ
เป็นตะไงตะยังน้ำบ่
โอ้ เออ
เออเป็นได้ไหน
อันนี้มันนี่มันมันหนักนะเนี่ยนะมันผีฟ้า
เออ
ผีฟ้ามาเทียมมัน
โอ้มันมันผิดผีฟ้า
ผีฟ้า
เออเออ
มันแห้งเทิงตัวเนี่ย
มันแห้งเทิง มันมันมันจีบังไฟมาผุดตี
แม่มัน มันคนละแห้ง
แห้งแบบไหน
มันแห้งเทิงมันผีฟ้ามาเทียมมัน
เฮ็ดจะไหนหลับหลวงปี
หลวงปู่หลวง ต้องหาหมอผีฟ้า มาล่ำมาส่องเบิ้ง
หาหมอ หลวงปู่พ่อหูจักบ่เจ้าค่ะ
เออ
พ่อหูจักบ่ ขอเบิกโป้แน่
เบอร์โทร
เออ
เอาเบอร์โทรแม่หมอน่ะบอก
เออ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามเจ็ดสาม
สามเจ็ดสาม
สี่สามสองศูนย์
สี่สามสองศูนย์
โทรไป
ฮัลโหล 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 เจ้าของอยู่ใส มาหาเขาเนี่ยเขายาน
ว่าหาตะแตกหยัง
อีห่านี่เนาะ
ไปหาปัวเขาน่ะ
โอ้ยเขาเก่งขามเจ้าของกันไปพวก
เขาบ่เกรงขามหรอกเขาง่ายหนีล่ะ
เฮ้ยผู้ใดใหญ่เดี๋ยวนี้
ผู้กายแก้ว
โอ้ยคนละคู่ โอ้
โอ้
ข้ารู้
นี่ติ
ข้าเห็น
นี่ติผู้ปัวปอบ
เผามือใดล่ะเนี่ย
โอ้ย
มันบอกท่านได้ตายอยู่โอ้
ท่านได้ตายท่านได้ตาย
ยจะมาตัวต่อหนาพี่ไอ้ครับปานนี่ มีมึงจุดหัวหล่นหัวหลอน โอ้ เตรียมพิธี สิปัวยุติเนี่ย
โอ้ยน้ำไหลตีที
ปัวจุดธูปให้แล้วก่อน โอ้ยมันมาเป็นตะปัวเอาดอกเนี่ย
ทำไม
ฮะ
ทำไมถึงไม่เป็นตะปบ
โอ้ยแต่แต่ซุ่มดีๆก็นี่เขาก็ยังป่าทิมแหน่
ทำไมอ่ะ
ยัง
ตัวแบบไหนนี่
ยังอ่ะมึงจูดทูบมึงจูดกระโพกมึงฉีแห่พ่อมึงไปเผาสีอ่ะ
โอ้ยมันอยู่ใกล้กันยิบผิดยิบผิด
กูบอกไอ้มึงจูดทูบ
กลัวแบบไหน
แม่มึง แต่กี่มันคือยุพี่
เอามันนอนลงเอามันนอนลง เออมันไม่สบาย
เนี่ย อุ้ยปุกปลาบอกเออเอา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 มานั่งเอามานั่ง เร็วไปหลายเร็วไปเร็วเร็ว ขันบ่ปัวบ่เฝ้าพิษเฝ้าปัวบ่เศร้าเด้เนี่ยน่ะโอ้ยเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ยกูอยากเห็นพ่อกับแม่มันเด้เนาะ
บอกให้
มันกินผงชูรสน้ำเขายุติละเนี่ย
เอาเอารีบหน่อยรีบหน่อย
ว่า
หมอ
แล้วไปถ้าเป็นแต่บ้านกูกูบ่ปัวเอาเด้เนี่ย
รีบรีบ
อาทูบทูบทูบ
เออว้า แม่มึงมันเป็นแต่ศักดิ์สิทธิ์แห้งแท้ศักดิ์สิทธิ์แม่มึงหยังไม่หยังไฟไหม้เมื่อกู เยี่ยนี่บ่บ้างหน้าบ้างหลังก่อนละคนแม่ง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่ะเออ แม่เมียงเอ้ย ให้เจ้าลงมาเล่นกินตำมาคงเฮิมเด้อแม่เมียงเด้อ เออ นั่นเห็นว่าไข้ขึ้นเราไข้ขึ้นเราแม่เมียงเอ้ย ผีให้ก็ให้เจ้ามา ผีนาก็ให้เจ้าของ ดีขึ้นแล้วล่ะ นะ มึงจะ ตายตายตายพอดีละเย่กู
จะไปขา
อย่ามาเถียงปะหัวน่ะมึงไปไป เออ มึงสิออกหรือบ่ออก มึงสิออกหรือบ่ออก มึงเป็นหยัง มึงอย่ามาปากแข็ง มึงอย่ามาปากแข็ง กูนี่ มึงจะทำท่าเจ็บมึงสิเจ็บแม่
แม่หมอ สิแก้จะไหนซองเมืองคักๆนู่นน่ะนะ
วิธีนี้มีทางเดียว
ฟังใด
เผาไฟอย่างเดียว
เผาเลย
พวกนี้มันแก่มันแดงตัวนี่
เอา
ว่า
เผาอะไรปอบ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว มึงบอกกูมา มึงไปเล่นคาถาหยัง มึงไปเล่นวิชาหยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่หีใช่
เอล่ะตัวเป็นปอบมึงเรียนน้ำไผ่
เมียน้ำอีนี่
ฟังนะอาตมา อาตมาไม่รู้นะอาตมานะ โอ้ยแมว
สวดสวดค่ะ
บริษัทคำ